สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก
Yesterday the Series รอยรักวันวานครับ
ผม Fortfts Peatwasu ครับ รับบทเป็นเวียครับ
ผมพิวทรรับบทเป็นเควินครับผม
ครับผมและวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่เราสองคนนะครับจะมาดู pilot ด้วยกัน
ใช่หลังจากที่ถ่ายกันมานานมาก
ใช่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ใช่
ครั้งนี้มาดูด้วยกันเป็นครั้งแรกนะครับทุกคน
โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูเลยดีกว่าครับ3 2 1
วิสานี่คุ้นเคยมาก อุ้ยสีสวยมาก
นี่ลูกชายคนเล็กของอาใช่ไหมครับ
เควินเนี่ยเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะ
ฉันว่าถอดแว่นหล่อเยอะนะ
ฉันอยากสร้างครอบครัวแบบนายนะ
ผมเชื่อในพรหมลิขิต สัญญานะว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ฉันสัญญา เพื่ออนาคตของคิงกรุ๊ป
ภาพสวยมาก
แกทำให้พ่อได้ไหม
แกก็รู้ว่างานแต่งงานนี้มันจำเป็นแค่ไหนสองตระกูลดองกันเพื่อต่อยอดธุรกิจมันมีแต่ได้กับได้
ยินดีต้อนรับนะเวีย ถ้ามันกล้าเปิดแบบนี้ผมจะทำให้พวกมันเนี่ยอยู่ในวงการนี้ไม่ได้อีกต่อไป
เครียดเวอร์
นั่นอ่ะมันโง่จะตายใครๆก็รู้
ไงนี่ปากนี้นะมึง
ปัญหาที่ VPG Group เจออยู่ตอนนี้
ทำอะไร
ดีแหละ
ไปทำอะไร
ดีแหละ Oh my god
คือผม
Oh my god
เยี่ยอะไรน้องกูแฮะ
ผมก็อยากให้เวียอยู่กับผมไม่เฉย
ไอ้เควินเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนดีอะไรนักหนา
เวฟ
แกไม่รู้เหรอการเซ็นสัญญาครั้งนี้มันจะดูดเงินหมุนเวียนของบริษัทเราจนหมดไอ้เควินมึงคิดว่ามึงทำอย่างเงี้ยแล้วมึงจะได้ทุกอย่างเลยงั้นเหรอ
เวีย
ปีหนึ่งปีสอง
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
อ้าว
ผมอยากย้อนเวลากลับไปให้เป็นเหมือนวันวาน
นายเอาแต่พูดว่ารักพี่เวียแต่การกระทำมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่
ในสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ไม่คือดูไปให้จบก่อน
คุณถึงจะให้
ดูดิรักอัลเบล่ามันทำไม
หรือผมต้องยอมปล่อยคุณไปเหรอ ผมจะทำให้คุณกลับมารักผมให้ได้
อุ้ยหนูโดนอะไรมาลูกหนูโดนกระทืบในคุก
ใช่
และเราจะอยู่ด้วยกันจนวันตาย
หลอนเว้ยอันนี้ทำไมหลอนเลย
เรารูปปั้นโมเดลเป็นตัวเราด้วย
ใช่ถ่ายมาจากตัวเราโอ้เพิ่งอันนี้เพิ่งเห็นโลโก้ครั้งแรก
อันนี้ว่าปกติเราดูฉากที่ผ่านมาเราจะดูแค่หลังกล้องบางทีไม่ดูด้วยซ้ำเพราะงั้นแบบมันยังไม่ได้เกลี่ยสี
ใช่ไม่ดู จริงผมแทบจะไม่เคยดูเลยผมไม่แทบไม่ดูเลยแบบ
ใช่ ใช่
นอกจากแบบผู้กำกับจะเรียกให้ไปดูแต่จริง จำได้ว่าเรียกไปดูแค่ครั้งเดียวคือวันแรกที่คิวหนึ่ง
ให้ดูว่าเป็นอย่างนี้นะเราจำได้พี่ปีนบอกว่าผมให้คุณดูแต่ถ้าเกิดผมบอกว่าผ่านก็คือผ่านไม่ต้องห่วงก็หลังจากนั้นก็แทบไม่ได้ดูเลยครับทุกคน
ใช่แล้ว ใช่ ซึ่งจริงๆเราสองคนก็ไม่ได้เป็นคนที่ดูอยู่แล้วแหละหมายถึงว่าตั้งแต่กี่เรื่องที่ผ่านมาก็ไม่ได้เป็นคนที่ดูหลังมอนิเตอร์แล้วก็
ใช่ก็คิดว่าเชื่อภูมิกับ
ชัดผู้กำกับแล้วเป็นอย่างนั้นจริงครับรู้สึกว่า
ใช่
รอยรักวันวานของจริง
ของแท้ อันดับแรกคือรู้สึกว่าใครถ้าเกิดว่าทุกคนได้ดู pilot ไปแล้วครั้งแรกน่าจะเห็นองค์รวมๆภาพ
ใช่
ของซีรีส์เนาะ คิดว่าแบบมันมีความกลมกล่อมทุกคน
ใช่แล้วจริงๆ ตัวเนี้ยทุกคนจะน่าทำให้ทุกคนได้เห็น mood and tone ของเรื่องว่าจริงๆเรื่องนี้มันไม่ใช่รักใสๆที่มันเป็นเหมือนที่ผ่านมาแล้ว
ใช่
มันมีความเชื่อเฉือนเรื่องของธุรกิจเรื่องของ
ใช่
ความแบบมีการกักขังด้วย
เกิดขึ้นแต่เรื่องเราจะเป็นไงก็ต้องไปรอติดตามตัวเต็มนะครับ
ใช่ ซึ่งจริงๆอันเนี้ยทุกคนก็เห็นไปหลายซีนแล้วซีนสำคัญสำคัญในเรื่องเนี่ยก็แอบอยู่ในนี้แล้วเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เขาใส่มา
ใช่ เซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่นี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นครับฝากทุกคนด้วยครับรอยรักวันวานนะครับ Yesterday Series ครับ
ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็คิดว่าทุกคนจะได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ของ WeTV Original ด้วยนะครับ
ครับผมก็ไม่นานเกินรอครับทุกคนแล้วพบกันครับปีหน้าครับผม
และเจอกันนะครับ Yesterday the Series
บ๊ายบาย